สวัสดีค่ะ Bonjour แหวนแหวนนะคะ วันนี้แหวนก็อยู่ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่นี่เลย Third Eye Showroom เพราะว่าวันนี้แหวนมาเปิดตัวกระเป๋า PAVA นะคะกระเป๋าที่ทำด้วยผ้าไหมทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบรนด์ของเราพาเข้าไปดูด้านในเลยนะคะว่าคอลเลกชันนี้ของแหวนจะแซ่บขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ นี่ Welcome to PAVA Press Presentation นะคะที่ Paris ประเทศฝรั่งเศสที่ Third Eye Showroom Rue de Surrey นี่นะคะเป็น collection ที่เป็นกระเป๋าเป็น cross body ทำให้ดูนี่จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ เป็น cross body แบบนี้ปรับใส่ได้นะคะ เก๋ๆ นี่มีสามไซส์นะคะรุ่นนี้ และนี่ความเปรี้ยวจะมีแบบพวงกุญแจห้อยเป็นกระจกเก๋ๆ ให้ต่างชาติดูว่ากว่าจะได้มาเป็นผ้าไหมทอมือแต่ละผืน ว่ามันต้องใช้แบบขั้นตอนขนาดไหน และเป็นงานศิลปะจริง ๆ ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะ ที่แหวนจะจะ present ให้ชาวต่างชาติได้ทึ่งกัน
It's so very nice to see.
Oh yeah.
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
You can like, yeah.
แล้วก็เป็น natural dye
ดูสิดูสิดูสิ